สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานป.ศิรวิทย์นะครับ คราวก่อนๆนี้ ผมได้ แนะนำ ช่วงล่างด้านด้านหลังด้านท้ายไปแล้วนะครับสำหรับรถปิกอัพ มีเพลาท้ายมีเฟืองท้ายมีเพลาข้างอะไรต่างๆนะส่วนประกอบของ ช่วงล่างด้านหลังนะครับวันนี้ จะขอแนะนำ ช่วงล่าง ด้านหน้าของรถปิกอัพนะครับ จะมีระบบบังคับเลี้ยวระบบ การสะเทือน อะไรต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับ ท่านเจ้าของรถ ที่จะจำเป็นจะต้องหาซื้ออะไหล่ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะได้ รู้จักว่าชิ้นนี้เรียกอะไรตัวนี้เรียกอะไรมีหน้าที่ทำอะไรแล้วก็ ในเชียงกงเขาเรียกกันว่าตัวไหนจะได้เข้าใจตรงกันเวลาหาซื้อก็จะง่ายนะครับ นั้นอันดับแรกเลยผมขอ แนะนำตัวนี้ก่อน อันนี้คือปีกนกนะครับปีกนกจะประกอบด้วยปีกนกบน นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือปีกนกล่างนะขอตรงนี้ชัดๆหน่อยครับ นี่นะครับตัวนี้คือปีกนกล่าง อันนี้ปีกนกบน ปีกนกบนเนี่ย กับปีกนกล่างเนี่ยไอตัวนี้จะยึดติดอยู่กับคัสซี มีหน้าที่ในการให้ความอิสระในการขึ้นลง ของล้อนะครับเวลาตกหลุมเวลาปีนเนินเวลาสะเทือนอะไรต่างๆเนี่ย จะให้อิสระของล้อ ในการขึ้นลง นะครับ ตัวที่ติดอยู่กับปีกนกล่างนี่ก็คือก็คือโชคอัพอันนี้ก็เป็นระบบการสะเทือนเมื่อมีการขึ้นลงแล้วก็ต้องมีการการสะเทือนไว้ด้วย นะครับ หลังจากนั้นมาก็ต่อมาก็คือ ล้ออ่านี่คือดุมล้อนะครับ ดุมล้อ ด้านในตรงนี้ก็จะมีลูกปืนลูกปืนล้ออยู่นะครับ ดุมล้อถัดจากดุมล้อไปก็เป็นจานดิสเบรก นะครับ อันนี้เรียกว่าแม่ปั๊มเบรกปั๊มดิสเบรกนะครับบางบางท่านเรียกแคลิปเปอร์ แคลิปเปอร์เบรก ครับ อันนี้คือชุด ขับเคลื่อนทั้งหมด ส่วนด้านในไหนช่วยหมุนหน่อยครับ อ่า หมุนมาด้านนี้อีกทางครับอ่าอีกอีกครับ หมุนไปเลยครับหมุนไปเลย โอเคพออันนี้เรียกว่าคอม้านะครับ ชิ้นส่วนนี้คอม้า คอม้า ด้านล่างนี่ก็จะติดกับปีกนกล่างนะครับมีลูกหมากยึด นะครับ คอม้าด้านล่างเนี่ย ยึดติดกับลูกหมากที่ปีกนกล่าง ส่วนด้านบนก็ยึดกับลูกหมากปีกนกด้านบนนะครับ ส่วนตรงกลางนี้ จะยึดติดกับ ระบบบังคับบังคับเลี้ยวอันนี้เขาเรียกคันชัก อ่าคันชักคันส่งเนี่ยนะครับ ตัวนี้เลยคันชักทั้งหมด ครับ นี่ทั้งหมดนี้ก็คือเขาเรียกว่าคันชักคันส่งอันนี้กล้องยา ศัพท์เรียกกันกล้องยาคงจะลักษณะคล้ายๆกล้องสูบยานะ ตัวคันชักคันส่งนี้จะ มีลูกหมากตัวหนึ่งที่ต่อติดกับกระปุกพวงมาลัย นะครับ เพื่อบังคับเลี้ยว เราหมุนวงพวงมาลัยก็จะส่งกำลังต่อมาที่กระปุกพวงมาลัยแล้วก็จะทำให้คันชักบังคับซ้ายขวาลองหมุนดูนะครับตามนี้อันนี้ผมประกอบให้ดูคร่าวๆยัง ใส่ไม่แน่นนะครับอันนี้คือระบบบังคับเลี้ยว โอเค นี่นะครับนี่กระปุกพวงมาลัยอันนี้รุ่นนี้เป็น power สังเกตได้ถ้าเป็น ถ้ารถของท่านเป็นพวงมาลัย power จะมีแป๊บน้ำมัน มีรูน้ำมันสองรูมีเข้าออกนะครับบางท่านโทรมา ถามหากระปุกพวงมาลัย พอเราถามว่าเป็น power หรือไม่ power ท่านเจ้าของรถก็ตอบไม่ถูกบอกไม่ทราบ เพราะนั้นวิธีสังเกตง่ายๆนะครับกระปุกพวงมาลัยของท่านจะมี แป๊บน้ำมันมีรูน้ำมันเข้าออกสองรู ถ้าจากกระปุกพวงมาลัยไปแล้วอันนี้ก็คือ กันโคลงหน้าเหล็กกันโคลงด้านหน้านะครับ ก็แล้วแต่ละแต่ละรุ่นลักษณะก็จะแตกต่างกันไปนะครับความ เล็กใหญ่ก็จะต่างกัน อันนี้ทั้งหมดคร่าวๆ คือช่วงล่างด้านหน้าทั้งหมด นะครับ ก็หวังว่าต่อไปท่านคงจะเรียกได้ถูกต้อง เมื่อท่านต้องการอะไรไปซ่อมแซมรถของท่าน หากเกิดอุบัติเหตุมา ปีนถนนปีนเกาะกลางตกหลุมตกอะไรที่ว่าเกิดความเสียหายกับช่วงล่างด้านหน้าท่านก็จะทราบได้แล้วว่า ตัวไหนเรียกว่าอะไรยังไงเมื่อติดต่อสอบถามทางร้านอะไรก็จะได้เข้าใจตรงกัน ได้อะไรที่ถูกต้องไปซ่อมแซมรถของท่านนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์กับ ท่านไม่มากก็น้อยหากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม จะให้คอมเมนต์มา ก็ยินดีนะรับฟังนะครับ มีใครมีข้อมูลมีประสบการณ์อะไรก็แชร์แชร์กันออกมานะครับเพื่อประโยชน์ของ ผู้ชมทั่วไป ในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เก๋าแต่ยังฟิตปอศิรวิทย์ชุบชีวิตรถคู่ใจ